ต้องไปแบบไม่ให้มันรู้ตัวไม่ได้ด้วยดิโว้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วหนึบหนึบหนับหนึบหนับหนึบหนับหลุดออกหลุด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 ดิวะ หลุดดิลุกลุกเอาลากกูใหญ่เลยไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โห ปลาโลมาโอ้โห โอ้โหเวรละโอ้เวรโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหวิ่งดิวิ่งไม่ได้ด้วยไปที่ไหนรอดเนี่ย โอ้อะไรดำๆเนี่ยโอ้ยดิหลุดต้องหลุดนะ ขึ้นไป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 อีกขึ้นไปอีกใช่ใช่นั่นแหละ โอ้โหร้องใหญ่เลยบีบี ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป โอ้ยตังตันป่ะ แล้วมันไล่กูอยู่อ่ะ โอ้ยปีนขึ้นหน่อย โอ้ยมาใหญ่เลยเว้ย โอ้ยปีนปีน ปีน ปีนดิครับ ปีนปีนดิครับ โอ้ย จิบหาย เราไม่รู้ว่าอะไรมันไล่เราอยู่เนี่ยตอนเนี้ยประเด็น ปีนก่อนกี่ปีนก่อนนะปีนก่อนปีนก่อนปีนปีนขึ้นไป ปีนปีนไปสิวะ โอ้โห อ๊บ จับเชือกแล้วลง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  โอ้โหเพียบเลยเว้ย ลงที่หวา ลงเออ ลง อันนี้คือกูรอดแล้วใช่ไหม หลงหลง หลง หลง โอ้โห มันลงให้มันง่ายกว่านี้ได้ไงวะเนี่ย กระดืบ กระดืบ สุดยัง เหมือนจะสุดแล้วป่ะ เหมือนจะสุดแล้วป่ะเชือกสุดป่ะ ด้านนี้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  ด้านนี้ด้านนี้ลงไปอีก อ่าฮะ เชือกสุดแล้ว รอดแล้วว่ะ โอ้โห ข้างบนคงไม่มีอะไรมาไล่กูอีกใช่ไหม เปื้อนหมดเลยกู โอเคส่งตัวให้อยู่ เรารอดมาเฉยเลยเว้ย กระโดด <laughs> กระโดดแบบมั่วสุดๆอ่ะ